ข่าวด่วนครับ ผู้ผลิตชิปเบอร์หนึ่งของโลกประกาศเรื่องสำคัญ ที่จะทำให้แกดเจ็ตของเราแพงขึ้น
คำตอบอยู่ในชิปเล็ก ๆ ที่ขับเคลื่อนโลกของเรา มาเจาะลึกไปพร้อมกันเลยครับ
TSMC ยักษ์ใหญ่ผู้ผลิตชิปที่ล้ำที่สุดในโลก ประกาศขึ้นราคาแล้วครับ
และนี่ไม่ใช่การขึ้นราคาแค่ครั้งเดียวนะครับ แต่เป็นแผนยาวถึง 4 ปีเต็ม เริ่มปี 2026 โดยราคาชิปตัวท็อปจะแพงขึ้น 3-5% ย้ำว่าทุกปีครับ
แล้วทำไมถึงขึ้นราคา ก็เพราะคำนี้เลยครับ ปัญญาประดิษฐ์ หรือ AI นั่นเอง
ก็ TSMC คือเจ้าตลาดตัวจริง ผลิตชิป AI มากกว่า 80% ของทั้งโลกเลยนะครับ ความต้องการชิป AI นี่แหละครับ ที่ทำรายได้ให้บริษัทสูงถึง 57% ของรายได้ทั้งหมด
กระแส AI บูมทำให้ไตรมาสล่าสุดกำไรพุ่งไปถึง 39%เลยทีเดียว การขึ้นราคาครั้งนี้ถือเป็นจุดเปลี่ยนครั้งประวัติศาสตร์ของวงการเทคโนโลยีเลยครับ ดูต้นทุนแผ่นเวเฟอร์นี่สิครับกำลังจะแพงขึ้นแบบก้าวกระโดดเลย
ไม่ผิดครับ ราคาสำหรับชิปเจเนอเรชันใหม่ พุ่งขึ้นไปกว่า 50% ยุคที่ชิปมีแต่จะถูกลงและแรงขึ้น ซึ่งขับเคลื่อนวงการเทคมาตลอด ได้จบลงแล้วครับ
แล้วเรื่องนี้จะส่งผลกระทบเป็นทอดๆ ไปถึงใครบ้าง มันคือ domino effect ดีๆ นี่เองครับ เริ่มจากลูกค้าของ TSMC ก่อนเลย
ขนาดพาร์ทเนอร์รายใหญ่อย่าง NVIDIA ยังบอกเลยครับ ว่าราคานี้สมเหตุสมผลแล้ว
นั่นแปลว่าต้นทุนการผลิตของ NVIDIA, Apple, AMD จะสูงขึ้นทั้งหมด
และท้ายที่สุด คนที่ต้องจ่ายเพิ่มก็คือพวกเราผู้บริโภคนี่แหละครับ
สรุปก็คือ หัวใจของโลกดิจิทัลกำลังจะแพงขึ้น และเราทุกคนต้องเตรียมตัวครับ
ข่าวแบบนี้มีผลกับตลาดหุ้นโดยตรง ถ้าอยากตามทันข่าวหุ้นอเมริกา ต้องนี่เลยครับ Sep Khao Kon Trade Hoon America
ไม่อยากพลาดข่าวสำคัญก่อนตลาดเปิด กด subscribe แล้วก็กดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้เลยนะครับ